โอเคครับสวัสดีครับผมนายเป็นสายอยู่เกมที่ชื่อว่า Stardew Valley นะผมก็มีหายไปช่วงหนึ่งใช่ไหมหลายๆคนก็จะแบบสงสัยเฮ้ยพี่หายไปไหนมาเนี่ยผมคิดถึงมากเลยอะไรอย่างงี้คิดถึงเปล่าไม่รู้นะผมแต่ผมขอบอกแล้วจุดนี้นะผมว่าการ์ดจอ R9 280 ของผมนะครับ พังฮะและส่งเคลมอยู่ตอนนี้เนาะทำให้ไม่สามารถที่จะอัดเกมได้นะผมซึ่งถามว่าแล้วที่พี่ live stream ล่ะ อันนั้นเนี่ยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ เรา live stream ได้แต่ผมงงว่าทำไมผมอัดคลิป Stardew ไม่ได้นะผมตอนแรกก็อัดเนี่ยมันจะเกิดอาการกระตุกแบบกระตุกยับเลย ผมก็เลยทำการหาวิธีแก้หลายๆทางนะผมก็เลยเจอวิธีแก้นะฮะก็เลยสามารถที่จะมาอัดต่อได้แล้ว ถึงแม้ใช้การ์ดจอ onboard อยู่นะครับผมก็ตอนแรกผมก็สงสัยว่าทำไมถึงการ์ดจอ onboard เนี่ยถึงไม่สามารถที่จะอัดคลิปได้ผมก็ไม่เข้าใจไง สุดท้ายก็เจอวิธีที่เอาไม่อัดได้นะผมก็คือการทำให้ resolution หรือก็ง่ายๆคือทำให้หน้าจอมันเล็กลงนะผมเพื่อที่จะอัดได้นะฮะกระตุก สภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะผมแต่ว่า นอกจากว่าจะมีการอัดคลิปที่อัดคลิปไม่ได้แล้วผมยังมีเหตุการณ์หนึ่งที่เรียกว่า render คลิปไม่ค่อยจะไปด้วยนะผมถึงแม้ว่า CPU จะยังอยู่นะแต่ว่าตัวช่วยการ์ดจอของเราก็ยังไม่ตัวช่วยที่เป็นการ์ดจอของเราเนี่ยไม่อยู่นะครับก็เลยทำให้เกิดการหน่วง ตามนั้นเลย แต่ก็กลับมาแล้วละกันผมเดี๋ยวเรากลับสู่รายการ Stagflation อีกครั้งนะผมก็ใครที่หลงลืมเราไปนะผมก็เดี๋ยวสู่รายการนะครับ เดี๋ยวรอการ์ดจอกลับมาก่อนผมไม่รู้ว่าจะเคลมได้หรือเปล่าถ้าเคลมไม่ได้เดี๋ยวจะทำการซื้อใหม่นะครับหาสักตัวหนึ่งแหลมๆนะฮะจะได้แบบเอามาเล่นเกมเทพๆได้ จะได้หมดปัญหาเรื่องเกมอะไรอะคอมกากอะไรอย่างเงี้ย ท่านอาจจะไม่รู้สึกหน่อยเวลาดูในคลิปมันแต่ว่าคนที่อัดคลิปรู้สึกนะฮะว่ามันกระตุกนะฮะ ปกติ FPS เนี่ยผมอยู่ประมาณ60นะผมแต่ว่าตอนนี้ FPS ผมอยู่เพียงแค่51นะครับขนาดใช้ onboard นะ ซึ่งมันก็เลยนะตกนะจ๊ะไว้ง่ายว่าตกนะครับ กระตุกแบบนี้นี่เป็นเรื่องที่ไม่ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมรู้อย่างหนึ่งว่าเมล็ดเราเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้เพราะว่าวันนี้วันที่13แล้วนะผมซึ่งทำให้ Starfruit เนี่ย เก็บเกี่ยวได้ก็จริงแต่ว่ามันจะไม่ได้ถึงไอ้นี่ไง ไม่ได้ถึงฤดูกาลหน้าเพราะว่ามันต้องใช้15วันถ้าจำไม่ผิดอันนี้ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะผมไม่แน่ใจนะ บอกว่าไม่แน่ใจนะจ๊ะ พยายามพูดให้ช้าลงแล้วผมจะได้แบบ สื่อสารรู้เรื่องเพราะว่ารู้แหละว่าตัวเองเป็นคนพูดเร็วมากๆนะผมเป็นเรื่องที่บอกเลยว่า แก้ได้ยากสุดๆแล้วในทุกอย่างในการทำเนี่ย เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบพูดมากอยู่แล้วนะผมซึ่งถ้าเกิด จริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นคนที่ขี้อายหรืออะไรนะบางครั้งผมก็อาจจะไม่ค่อยสนิทอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่ค่อยได้คุยกับคนอื่นหลายๆคนนะผมแต่จริงๆแล้วผมคนที่โคตรพูดมากฮะ ไม่ต้องให้คนอื่นบอกเองก็ได้นะผมโคตรพูดมากครับถ้าเกิดเรารู้จักกันจริงๆนะผมถ้าเกิดเรายังไม่รู้จักกันเลยเนี่ยผมอาจจะบอกว่า เราอาจจะเงียบๆไปบ้างเนาะอันนี้ไม่ต้องแปลกใจอะไรนะครับ ตามนั้นนะถือว่าเราเข้าใจกันนะผม เวลาไปงานเกมหรือไปเจอที่ไหนผมสามารถทักได้นะผมจะอยู่เขตแถวๆบางพลัดอะไรพวกนี้นะผมบางพลัดนนทบุรีอะไรเงี้ยจะเจอกันง่ายนะครับ ถ้าเกิดเจอคนหน้าตาคุ้นๆอะไรเงี้ยหนวดเขาไม่ค่อยโกนแล้วก็แบบ ตาเหี้ยมๆหน่อยนะฮะแต่จริงแล้วใจดีอะไรเงี้ยเราเองครับ อี เราเข้ามาทักได้เลยว่า Stagflation หรือเปล่าอะไรเงี้ย ตามนั้น เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของสักครู่หนึ่ง ผมรู้สึกว่าของในตัวแม่งโคตรเยอะเลย เดี๋ยวเราขอเก็บทีละอย่างสองอย่างแล้วกันเนาะ แบตเตอรี่ wood เดี๋ยว wood เก็บช่องนี้ เฮ้ย อะไรบังวะเนี่ย ตอนนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายอีกแล้วเนี่ย ตอนแรกว่าจะกลับมาอัดคลิปแล้วนะ เพราะว่าตอนแรกผมน่าจะ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าอัดไม่ได้ไง สุดท้ายอัดได้เฉย เดี๋ยวเราขอแวะไปดูนี่ก่อน บรานว่ามีป้ายแปะไหม รู้สึกจะไม่มีนะ เดี๋ยวเราแวะไปหาโรบินกันถ้าผมอย่างนั้น เฮ้ย มีสิ่งนี้เล่นรอดสายตาเราไปได้ปึ๊บ มีคนบอกว่าเราพลาดอันที่4ไปใช่ไหมเดี๋ยวค่อยกลับไปเคลียร์แล้วกันเดี๋ยวขอไปเคลียร์กับโรบินกัน นี่ก็9 โมงเช้าแล้ว เอาไม้ไป เอา หิน หินอยู่ไหนวะ หิน ไม้กับหินนะผม สองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เพียงพอแล้วในการทำอย่างอื่นนะครับ ไป เดี๋ยวเราแวะไปหาโรบินก่อนแล้วค่อยกลับมาทำงานบ้านของเราต่อนะผม เย่ เหงื่อออกแล้วเนี่ยตอนนี้รู้สึกไม่สบาย ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดี ร้อนๆหนาวๆผิดปกติมากๆ อุ้ยนี่มันองุ่นนี่นะ grape อ่านว่า grab วะ ช่างมันเถอะ นะ เรื่องภาษาเราไม่ค่อยซีเรียส ความมั่วนี้มีอยู่จริง เจาะเอาให้ เคร โรบิน howdy ไม่ใช่ โรบินครับ คือผมอยากจะได้ barn นะฮะ เป็น big barn ผม เฮ้ย เดี๋ยวนะ แสดงว่า barn อันซ้ายเราก็กลายเป็นเต็มแล้วนี่หว่า ถามว่าทำไมถึงพี่ถึงใช้ไอเนี่ย เป็นแบบ ใช้เค้กหมักทั้งหมดเลยนะผม คืออย่างนี้ ผมว่าจะทำให้มันหมดเป็น barn หมดเลยเนี่ย barn ทุกอันเนี่ย กลายเป็นที่หมักเค้กทั้งหมด แต่ว่าจะมีอีก2อัน ที่เป็นที่หมัก เอ้ย ที่ก๊อปแร่นะผม อะไรแบบนี้ ที่ก๊อปแร่ที่ทำเห็ดอะไรว่ากันไปนะผม แต่เดี๋ยวจะมีแน่ๆครับ แต่เดี๋ยวรอก่อนนะครับ ไม่ใช่ตอนนี้ เพราะอะไรถึงไม่ใช่ตอนนี้ เพราะว่ามันยังไม่ต้องการ อ่ะฮะ ถึงแม้จะเป็นของใช้เวลาพอๆกัน แต่ว่าเรื่องเงินเนี่ย ผมบอกเลยว่าเงินของเราเนี่ย รายได้หลักของเราเนี่ยไม่ได้มาจากการก๊อปแร่นะผม รายได้หลักของเราเนี่ยมาจากการเราเอาของหมักไปขายนะครับ ฉะนั้นแล้วการที่เราจะหารายได้ได้เนี่ย หารายได้เนี่ย เป็นสิ่งที่ เราต้องทำการ ทำให้การของเราเนี่ย ทรงประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าผลไม้เนี่ยมันไม่ได้ออก มันไม่ได้แบบนานๆจะออกทีแม่งออกเกือบทุกวันนะครับ ซึ่งแตกต่างจากแร่ พวกแร่เนี่ยกว่าจะออกก็ประมาณสัก 4-5 วันออกทีนึงอะไรเงี้ย จริงๆแล้วมันก็เท่ากับพวกเมล็ดนี่แหละ แต่ว่าเมล็ดเนี่ยมันจะราคาดีกว่าไง เข้าใจปะ เข้าใจสิ เข้าใจดิวะ นั่นแหละ ตามนั้นเลย อย่างราคา base เนี่ย คือแร่เนี่ยมันสามารถขายได้เป็นชิ้นเลยนะผม ซึ่งราคาเดี๋ยวจะดูแค่ราคา base นะผม ไม่ดูราคาที่เป็นราคา ตอนอะไรขายแล้วว่ากันไป คือ เพชรเนี่ย ที่เราสิ่งแรกที่เราก๊อปใช่ไหม เพชรมันอยู่ไหนวะ ฮัลโหล เฮ้ย เพชรต้องอยู่ใน mineral ใช่ไหม ราคา 750 ในขณะที่ ancient ของเรานะผม แบบไม่หมักราคาอยู่ 550 นะผม 550 คูณ 3 ครับ 1,500 1,600 1,600นะเอาไปขาย นั่นแหละครับ นั่นคือคำตอบของการเราที่เราเอาเค้กมาทำนะผมว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเสียงแปลกๆหรือว่าเสียงเหนื่อยๆไม่ต้องแปลกใจนะผมเหนื่อยฮะพูดตรงว่าเหนื่อยเดี๋ยว part นี้เดี๋ยวเราขออัดแค่เพียงวันเดียวก่อนแล้วกันนะผมเพราะว่าเดี๋ยวทดสอบกันว่า render นานแค่ไหนนะผมถ้าเกิดมัน render นานมากๆนี่เดี๋ยวหัวร้อนเปล่าๆนะครับเพราะว่าเรารู้กันอยู่ว่าเราเป็นคนที่ติดเกมนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราเนี่ยขาดการเล่นเกมสักระยะหนึ่งนี่ถึงขั้นจะตายได้นะผม ไม่ขนาดนั้นหรอก <laughs> พูดไปงั้นแหละ อาจจะถึงขั้นแบบหงุดหงิดได้ไงก็เลยแบบสักหน่อยแล้วกัน เอ้ยเดี๋ยวนะไหนวะเขาบอกว่าซ้ายที่4 1 2 3 4ไม่มี ต้องไปอันนู้น เขาบอกว่าจากซ้ายเราจะดูทางแถบซ้ายอย่างเดียว ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไหนวะ ไม่มีเลย อ่ะ What the fuck ไหนอะ หาไม่เจอจ้า อึ๊บ ไอเสียงอืมนี่คือหาอยู่เนี่ยหาไม่เจอ ใครบอกเจอแล้วบ้างเอามานี่สิ ใครบอกเจอแล้วเอามายืนยันถ่ายภาพมายืนยันเรา เพราะเราหาไม่เจอ you know โอ้มันออกเยอะจังวันนี้ สุดยอดเลยออกได้ดีมาก แล้วก็หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าช่วงที่เราไม่ได้อัดคลิปเนี่ยเราหายไปไหนมานะผมคือเราไปติดเกม L มาและก็เราไปนั่งดูอนิเมะมานะผมซึ่ง ขอยอมรับณจุดนี้ว่าเราไปหาดูเมะที่เป็นเมะเก่าๆนะครับซึ่งถ้าเกิดมันสนุกจริงๆเดี๋ยวค่อยหาแผ่นเก็บนะผมยอมรับไปดูของเถื่อนนะ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเรามีการซับนะผมสามารถซื้อแผ่นมาเก็บไว้ได้นะผมจริงๆแล้วผมก็ซื้ออนิเมะเกือบเต็มบ้านแล้วตอนนี้ อันนี้นี่คือหลายๆคนอาจจะแบบดูว่าแบบไม่ค่อยน่ารังเกียจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจริงๆแล้วการดูอนิเมะเนี่ยก็เหมือนกับการดูเราดูดาราดูพวกอะไรพวกนี้นะผมคล้ายๆคล้ายๆกันครับแต่ต่างกันตรงที่ว่าเราเป็นแอนิเมชันเนาะก็คือการที่เป็นโลก 2D คือไม่มีอยู่จริงนะครับ เข้าใจที่จุดนี้เนาะ แล้วก็ตอนนี้ผมมีอนิเมะเรื่องนึงที่ถูกฉายในโรงภาพยนตร์ชื่อว่าคิมิโนะนาวะนะผมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดชื่อแปลเป็นอังกฤษจะชื่อว่า Your Name นะผมแต่ถ้าเกิดเป็นชื่อของภาษาไทยเนี่ยจะชื่อว่าหลับตาฝันถึงชื่อเธอนะผมสนใจที่จะไปดูได้ครับบอกเลยว่าอย่าดูเถื่อนเรื่องนี้นะผมอยากให้ดูในโรงภาพยนตร์เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เด็ดจริงๆนะครับ ตามนั้นนะใครได้ดูแล้วก็อย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะผมสุดยอดเลยแต่ไม่ต้อง spoil นะ spoil บินนะครับบอกไว้ก่อนเพราะว่าเรื่องนี้ถึงผมว่าเป็นเรื่องที่หยาบคายมากๆการ spoil นะเพราะว่าหลายๆคนเขาตั้งใจจะไปดูแล้วก็มีหมาไป spoil นะฮะบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่โคตรน่าถีบนะฮะโคตรเกลียดประเภทนี้เลยจริงๆนะครับ ส่วนพวกที่ดูออนไลน์ สิทธิ์ของคุณครับ คุณอยากดูดูไปฮะ แต่ถ้าเกิดคุณมีเรียกว่ากระจิตกระใจหรือเป็นเรียกว่าอะไรเลยจิตสำนึกเหรอประมาณนั้นแล้วกันเนาะ ก็อย่าลืมอุดหนุนของลิขสิทธิ์ด้วยแล้วกันครับ ไม่ว่ากันเนาะ อันนี้ขนาดไม่ว่าเนี่ยถ้าว่าจะขนาดไหน <laughs> ตามนั้นแหละ เดี๋ยวเราไปขอจัดการอันนี้ก่อน เราจะทำอะไรนะเมื่อกี้คิดอยู่แบบๆน่าจะเป็นสิ่งนั้น เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้ หรือว่า truffle oil เต็มอย่างนั้นเหรอ โอเค truffle oil เดี๋ยวถูกทำการไปเก็บไว้ที่อื่น โชะโชะ Star Wars 13 วัน 13 13 13 2 26 ได้วะ summer summer อันนี้ก็ summer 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 โอเค ตามนี้ โอเค เดี๋ยววันนี้มีเรื่องยุ่งหลายอย่างที่ต้องทำหนุ่มเดี๋ยวเราค่อยๆเริ่มจากการเอา tomato แบบก่อน tomato tomato yeah tomato เราจะ tomato อัดให้ยับนะผม เพื่อ จะได้มี tomato กินในภายภาคหน้า tomato นี่คืออะไรวะ มะเขือเทศใช่ไหม หรือจำผิดวะ ถูกแล้วแหละ tomato มะเขือเทศ tomato อันนี้คือ corn นะผม ซึ่งเรียกกันสั้นๆว่า ข้าวโพด ข้าวโพด มันคือข้าวโพดครับ เสียงอะไร เสียงไก่เข้านอนแน่ๆเลยดูจากเสียงสภาพนี้แล้ว เดี๋ยวเราทำการเอาให้มันคุ้มๆนะผมโดยการรดน้ำ อัดสิ่งนี้ แล้วก็หยิบเคียวขึ้นมา เกี่ยว อัดเข้าไปสุดยอด กุ้งกริ้งมาก เสร็จแล้วตรงนี้ก็ที่จะเหลือนะผม เดี๋ยวเราจะเอาที่ที่เหลือเนี่ยไปใส่เป็น Starfush เพราะว่าเวลามันพอนะผม ตอนแรกนึกว่าไม่พอ ก็เลยคิดว่าจะไม่ใส่ซะแล้ว สุดท้ายดันพอซะงั้น เยี่ยมเลย โอเค คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้ว น่าจะไม่มีตกหล่นแล้วละมั้งเนาะ ละมั้งนะ อันนี้คือละมั้งเฉยๆ เราไม่รู้จริงหรือเปล่า โอเค อ่ะ เออว่ะตกใจนั่นนี่หว่าลืมเลย เดี๋ยวไปหยิบไอ้นี่ก่อน หยิบไม้ หยิบโอ๊ก หยิบ copper หยิบ iron โอเค ตามนี้ ขอไม้หน่อยครับพี่ โอเค เสร็จแล้ว เก็บ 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 เก็บเอาไว้ เก็บไว้ในวันที่เธอไม่มีใคร อึบ โอเค เสร็จแล้ว หยิบ iron copper โอ๊ก หยิบหมอคนหนึ่งออกมาครับ หมอโอ๊ก ถุยไม่ใช่ มุกโคตรแก่ มุกโคตรคนแก่เล่นไม่เล่นนะทีหลัง โอเค อย่างที่บอก part นี้มี part เดียว ไม่ใช่ part นี้มีวันเดียวนะผมก็อาจจะแบบสั้นๆสักนิดนึงก็ยังไม่ต้องแปลกใจอะไรนะครับ สั้นบ้างๆสั้นสั้นบ้าง ไม่มีปัญหาหรอกเนอะโหกระตุกว่ะ มีความหน่วงอย่างเต็มที่ หรือว่าฟาร์มเรา lag ด้วยวะ เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ว่ะ ถ้าจะจริง ฮึบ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  ฮึบ โชะ โจะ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 อ่ะชิบหายโจะโจะโจะอ่ะชิบเป่งทำไมมันไม่ออกวะตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ๊ยไม่ได้ใส่ controller ไว้ controller ไม่ได้ใส่ไว้ครับ มันเลยเกิดอาการแบบนี้ขึ้น ไม่ต้องแปลกใจอะไรเลย ตรงนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหม อึบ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  ใส่ไว้กันพลาดครับเดี๋ยวพลาดมาจะไม่คุ้มกันนะผม อึบอึบอึบ อึบโอเค อันนี้ต้องกดทีละอันเนาะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่า ไม่มี controller ช่วยจริงๆแล้วอยากเอา controller มาเล่นเหมือนกันนะจะได้ใช้งานง่ายๆหน่อยจะได้อัดง่ายๆตรงนี้เข้าได้โอเค เสร็จแล้ววนบน หนึ่งรอบ อึ๊บ โอเค จริงๆแล้วการวนแบบนี้มันผิดนะผมมันไม่ควรจะวนแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่ผิดพลาด ผิดพลาดเหลือเกิน เพราะว่าการวนแบบนี้จะทำให้เกิดการเรียกว่าเข้าไปเอาข้างในไม่ได้นะครับเอาใหม่ อึ๊บเอาเป็น ยังไงดีวะ จังซีกันแล้วกัน อึ๊บ มันก็ได้อันเดียวดิวะ มันก็ได้อันเดียวเหมือนเดิมนี่ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่เลยนะโอ้โหอะไรวะ สุดกาก อันนี้ใส่ได้เรารู้เนี่ยเรารู้ดีไง รู้มากเป็นคนรู้มาก โอเคตรงนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์ทีหลังนะผมตอนนี้เดี๋ยวปล่อยเข้าไป แล้วก็เรามาทางนี้แทน ฮึบ เรารู้ว่าพวกนายยังไม่เสร็จดีใช่ไหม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  ชิมะ ฮึบฮึบ ชิมะนี่เป็นเรือที่ผมรักที่สุดนะโทษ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 ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว บอกเลยว่า part นี้เป็น part เล็กๆสั้นๆที่ทำให้หลายๆคนงงนะผมเพราะว่าเราเล่นมุกแปลกๆออกไปหลายมุกเหมือนกัน ต้องมีคนเฉพาะทางจะรู้มุกนะผมใครรู้มุกก็พยายาม มีคนถามว่าอะไรคืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบฝากไปบอกเขาด้วยแล้วกันว่าอะไรคืออะไรนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดอาการงงตาแตกกันซะเปล่าๆนะครับ อึ๊บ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 โอเคเยี่ยม ทำดีมาก โอเค เสร็จแล้วตรงนี้พื้นที่เหลือ เอาแค่อันสองอันก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้เนาะ ปึ๊บ ได้อีกอันหนึ่ง ได้อีกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนี้ก่อนปึ๊บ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 เคลียร์เย่ ปะ โอเคได้มา3อันแล้วผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆตอนนี้เดี๋ยวเราแวะไปเก็บ ทรัฟเฟิลแล้วค่อยไปนอนกันนะผมวันจันทร์ไม่น่ามีอะไรพิเศษมั้งเอ้ยลืมรดน้ำเจ้าพวกตัวน้อยของเรา ขอน้ำหน่อยเอ้ยไม่ใช่ เติมน้ำ โอ้วันนี้ให้เยอะมั้งเนี่ยดูท่าทางจะเยอะ โย่ว่าไงลูกๆปึ๊บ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 นี่ลืมให้อาหารลืมให้ข้าวเป็นนี้เนี่ยลืมให้ข้าวเช้าเขา อึ๊บให้เย็นแทนละไม่เป็นไร เรื่องแบบนี้แก้ขัดกันได้เนาะ เอ้ย นี่มันสลามเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เอาเข้าเครื่องหน่อย เหลือเยอะเกิน มีโอกาสสุ่มได้สีม่วงครับผมแต่ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่นะผมอึบจึ๊บเอ้ยเจ้าเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวใจเย็น ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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  วิธีเก็บของเร็วๆนะผมให้เราทำการยืนในระยะรัศมีรอบตัว9ช่องครับทำให้เราสามารถเก็บของแบบต่อเนื่องได้อย่างเช่นแบบนี้ ฮึบฮึบฮึบเห็นปะ มันจะไม่เหมือนกับลดแอนิเมชันลงไปการเก็บครั้งเดียวมันจะช้าเว้ยถ้าเกิดเราแบบสะบัดเมาส์เลยอย่างเงี้ยบึ๊บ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 เห็นปะเอ้ยไวกว่าอันนี้เป็นเทคนิค เวลาเราจะใช้บ่อยๆเวลาที่เราเก็บอะไรเยอะๆนะผม ตามนั้นนะเผื่อใครอยากลองใช้ดูนะผมมันจะทำให้กดได้เร็วกว่านะครับ อึบ อึบเอ้ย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 โอเคมีอีกไหมเรารู้มีอีก แสดงตัวออกมาซะ เจ้าพวกเห็ดไม่มีว่ะ โอเคต่อไปอันนี้น่าจะเสร็จสุดยอด ประดุจดั่งมียานทิพย์ ฮึบ โอเคยาวไปบรึบบรึบ บรึด เหมือนกับลีด โอเคตรงนี้ทะลุเย่ ป้าเดี๋ยวเราไปเก็บเนาะ ไม่ได้เอาที่รีดนมมาว่ะ เออเว้ยลืมหยิบที่รีดนมลืมหยิบที่รีดนมมา อุ้ย โผล่กันมาอย่างนี้เลยเหรอ อย่ามันบอกกับฉันหรอก ที่นายทำนะอ่อนแอ ไอ้พวกอ่อนแอเอ้ย ปึ๊บหยิบมาก่อนครับหยิบเป็นที่รีดนมแล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้อันนี้โอเคเดี๋ยวเราจะทำการเอาของที่ยังไม่จำเป็นกับเราในเวลานี้ผมอัดเข้าไปก่อนเพราะว่ามันรกเปลืองช่องมากๆโว้ย ฝากเอาไว้ในกายเธอ เสร็จแล้ว อันไหนที่เราฝากไว้นะผมอย่าลืมเตือนด้วยละกันนะผมมีโอกาสที่ผมจะลืมสูงมากๆนะผมหลายๆคนจะรู้เรื่องรู้ดีนะผมขึ้นชื่อเรื่องความขี้ลืมฮะเดี๋ยวไฟนี่ไม่ได้เก็บแล้วเก็บไปก่อน copper เราฝากอะไรนี่ก่อนนะแล้วก็ iron เราขอทิ้งในไว้นี้ น่าจะเป็นพอมั้ง อึบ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  อะไรแล้วอะไร เคไปรีดนมแล้วเดี๋ยวไปนอนกันจะได้ข้ามเวลานะผมเราจะข้ามเวลามาพบกัน ไม่ใช่เพลงเศร้าไปอุ้ย เผลอปิดเดี๋ยวลูกออกไม่ได้ อึบ อึบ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  มีเรารู้ไม่ได้ซ่อนอยู่หลังพวกนี้ มีอีกไหมมีอีกไหมหรือ น่าจะหมดแล้วครับ โอเคเก็บ ไว้ก่อนแค่ทำทีเดียว ฮัลโหลว่าไงทุกตัว อ่ะไม่ใช่ เดี๋ยวรูบี้ให้ขนไม่ได้รูบี้ใจเย็น รูบี้เป็นแพ้นะรูบี้ โกดบอกว่ามาโกดไม่มีนม เอเมรัลก็ไม่มีนม อันนี้มีขนขอขนหน่อย เย่ เหลือ3ตัวนี้ครับ3ตัวนี้จะมีนมสักตัวไหม อ๋อไม่ติดไม่ติด โอเค ต้องจ่อหน้าแล้วกด ปกติเราชอบกดห่างๆไงไม่รู้เป็นโรคอะไร ฮึบ โอเคทุกอย่างสมบูรณ์ดีนะผมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาข้าวที่จะให้เพนนีตอนเช้าๆแบบให้ตอนเย็นแทนนะครับจะมีชีวิตดีขึ้นมีรักมีหลงแน่นอนตอนในปลายจวักของเราเฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้กินเองฮัลโหล นอนแล้วอ่ะเพนนีนอนยังอ้าวนอนแล้วเว้ยเฮ้ย4 ทุ่มแล้วเนี่ยโอ้ไวจังเพนนีเอาข้าว ให้ปลุกมากินด้วยนะโคตรเร็วเลยโอเคครับก็เดี๋ยวขอนอนเลยละกันนะผมไป ฮึบ อ๋อเหน็บกิน วันที่16ฤดูร้อนปีที่4ครับโอเคขอบคุณที่ชมนะขอบคุณที่ชมติดตามใน part หน้าสำหรับผมนายปรินซ์แซฟชั่นอยู่กับเกมที่ชื่อว่า Stardew Valley ผมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์หน่อยหรือคอมเมนต์ติดตามกัน งานต่อไปได้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายฝากคอมเมนต์กันเยอะๆนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ แล้วเมื่อไหร่การ์ดจอจะมาวะเนี่ย โอเคเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย